บ้านป่าซางหมู่ที่ ห้า ตำบลเม็งราย ชุมชนเข้มแข็งสามัคคี ใช้วิถีชีวิตแบบพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข สร้างสุขในชุมชน ข้อมูลทั่วไป บ้านป่าซางหมู่ที่ ห้า ตำบลเม็งราย
กว้างใหญ่
เป็นหนึ่งใน สิบสี่ หมู่บ้านในตำบลเม็งราย
เขาให้คน
มีจำนวนประชากร สี่ร้อยหก คน
อยากจะ
หนึ่งร้อยหกสิบหก ครัวเรือน
ให้สุด
ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผลการดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข
ไป
ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี โดยเริ่มต้นที่ครัวเรือนและต้องปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์ชัดเจน สร้างความมั่นคงทางอาหาร ประชาชนในหมู่บ้านจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน
ลง
คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีการปลูกพืชผักสวนครัวมากกว่า สิบ ชนิด
ความเคย
ใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวันลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
ไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
หมู่บ้านมีเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ซอยนี้มีรักปลูกผักแบ่งปัน
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป
ประชาชนจำนวน ห้าสิบ ครัวเรือน
ใช่คำ
เลี้ยงสัตว์เพื่อใช้เป็นอาหารของครัวเรือนและเพื่อจำหน่าย เช่นไก่พันธุ์พื้นเมือง
อย่างพอ
ไก่พันธุ์ไข่ ปลา
ตัวความสุขยัง
กบ วัวควาย
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้น เจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน
สร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะ ลดการใช้ผลิตภัณฑ์สร้างขยะ คัดแยกขยะนำกลับมาใช้ซ้ำ จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยได้จัดตั้งกลุ่มทำถังขยะรีไซเคิลเพื่อใช้ในครัวเรือนและจำหน่ายสร้างรายได้ มีการจัดสุขลักษณะในบ้านโดยการจัดบริเวณบ้านสะอาดเป็นระเบียบ ไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค และไม่เป็นพาหะนำโรคทำให้สวยงาม เช่นรั้วกินได้ หรือปลูกไม้ดอกไม้ประดับ สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ปฏิบัติศาสนกิจพิธีเป็นประจำ มีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเจือจาน ร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยจิตอาสา และออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงในรูปแบบต่างๆเป็นประจำ มีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ มีกลไกขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชน ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ได้อย่างเต็มศักยภาพ มีผลการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการชุมชนเป็นที่ยอมรับ มีและใช้ข้อมูลชุมชนเพื่อการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน เช่นข้อมูลจปท ข้อมูลกชชจุดสองค ใช้แผนชุมชนเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการและพัฒนาชุมชน โดยเป็นแผนชุมชนที่เกิดจากการมีส่วนร่วม และสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านที่ครอบคลุมทุกมิติ โครงการที่ประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ โครงการระบบส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่การเกษตร โครงการปรับถนนเข้าพื้นที่การเกษตร ซ่อมบ้านให้ผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ โครงการบ้านพอเพียง โครงการติดตั้งสัญญาณขอความช่วยเหลือให้กับผู้ป่วยติดเตียง โครงการสร้างฝายเฉลิมพระเกียรติ โครงการประมูลอ่างเก็บน้ำบ้านป่าซาง เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ตลาดเช้าบ้านป่าซาง แหล่งรวมสินค้าของคนในชุมชน ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่จำหน่ายคือผลผลิตของชาวบ้านเช่นผักผลไม้สินค้าเกษตร มีกลุ่มอาชีพชุมชนที่ขยายผลสู่สมาชิกในชุมชน ได้แก่ กลุ่มโคมล้านนา กลุ่มถังขยะรีไซเคิล กลุ่มกล้วยฉาบ กลุ่มปุ๋ยหมักบ้านป่าซาง กลุ่มฉางข้าว มีกองทุนชุมชนตามหลักธรรมาภิบาล กองทุนหมู่บ้าน กองทุนยุ้งฉาง และหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์โดยกองทุนในชุมชน มีผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ของกรมการพัฒนาชุมชน ระดับอยู่ดีกินดี โครงการกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ โครงการคัดแยกขยะและทำถังขยะตะแกรงในครัวเรือน โดยการรวมตัวของกลุ่มพัฒนาสตรีที่ได้มีความคิดที่จะลดมลพิษ และรักษาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน จึงรวมกลุ่มเพื่อฝึกอาชีพการทำถังขยะตะแกรงเพื่อแยกขยะประเภทพลาสติกกระดาษขยะรีไซเคิลและขยะเปียกออกจากกัน เริ่มต้นจากครัวเรือนสู่ชุมชน และเพื่อขยายผลในระดับตำบลต่อไป